สวัสดีครับน้องๆ พีนี้พ่อพาน้องอาร์มมาเดินเล่นที่อิเกีย ตรงเมกาบางนานะครับตอนนี้จะเป็น โซนของตกแต่งบ้าน นะครับ อันนี้จะเป็น ประเภทเตียงเด็กเล็ก นะครับที่อิเกีย นะครับเมกาบางนา น้องอาร์มก็กำลังเล่นรถไฟอยู่กับเพื่อนๆนะครับ ไปดูกัน เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าเนาะ
นี่มันต่อได้อะ จอดตรงไหนไม่รู้อ่ะ อ๋อ โอเคได้ คุณเอ้าไปไวดิ ก็นี่ หาอะไรอีกอ่ะ ต้นไม้อีกเหรอ
ต่อต้นไม้
โอ้
แม่ตาปุ้มหลงไปสักพัก
ต่างต้นไม้อีก อ้าวกู
ไปแล้วไป คือพอเขาไปดูอะไรก็ไม่รู้แม่ก็ดู
เออ บุญ เอา ดูสิ ก็
มีพี่ๆเขามาช่วยต่อด้วยนะครับน้องๆ นี่อะไรลูกใส่ต้นไม้เหรอ
ใส่ต้นไม้
โอ้ใส่ต้นไม้ด้วยเห็นไหม
แล้วก็มีทางรถไฟที่ราง
มีทางรถไฟที่รางด้วย <laughs> พาไปไหนก็ไม่ได้เลยผมนะ ต้องยอมหยุดก่อน ต้อง <laughs> นี่จะเป็นของเล่นเด็กๆนะครับ นี่เป็นชุดรถไฟ
ด่าด่าด่าแล้วมึงไม่เลิกกันอ่ะสุดท้ายมึงก็ ก็กลับมาโดน มึงก็กลับมาโดน
โอ้ เป็นรถไฟอย่างนี้เลยนะครับใหญ่ๆเลยครับหนูเห็นไหม อืม เดี๋ยวซื้อไปต่อกับพี่อาร์มที่บ้านดีกว่า ครับในโซนนี้เป็นโซนของอิเกียนะครับของเซ็นทรัลบางนานะครับน้องๆนี่ เป็นรถไฟนะครับมีบ้านมีต้นไม้ นี่ ดูต่อไปแล้ว ส่วนพี่อาร์มก็ยังสนุกสนานอยู่กับเพื่อนๆอยู่นะครับเป็นเพื่อนใหม่เพิ่งเจอกัน <laughs> สำหรับ EP นี้คุณพ่อต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงฝากกดติดตามช่อง Aom Arm jomsa ด้วยนะครับเดี๋ยว กด Subscribe กดให้กำลังใจสำหรับทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ